สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ K-VISdom Education is for All Season สาม วันนี้อยู่กับพี่มิค และพี่ก็จะมาสอนเรื่องเลขอะตอม เลขมวล แล้วก็สัญลักษณ์นิวเคลียร์ครับ อ่า น้องๆ เคยได้ยินหรือเปล่าว่าเลขมวลเลขอะตอม หรือว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยคืออะไร ถ้ายังไม่เคยเนี่ย อ่า ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีมาพี่ก็จะสอนให้ โอเค ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเลขมวลเลขอะตอม หรือว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยคืออะไร น้องอาจจะต้องมีพื้นฐานเรื่องอะตอมก่อน ถ้าน้องคนไหนเนี่ยที่ยังไม่เคยเรียนเรื่องอะตอมเนี่ย น้องๆก็สามารถย้อนกลับไปดูเรื่องอะตอมที่พี่เคยสอนได้ หรือว่าถ้าสมมติพอมีความรู้เรื่องอะตอมมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเรียนกันได้เลย โอเค
Let's go.
อย่างแรกเนี่ย น้องเห็นไหมว่ามันจะมีเขียน คำว่าไฮโดรเจนหนึ่งไฮโดรเจนสองแล้วก็ไฮโดรเจนสามใช่ไหม โดยที่มันก็จะมีเลขอยู่ด้านหน้าไฮโดรเจนตรงนี้กับตัวนี้ น้องๆคิดว่าเลขสองตัวนี้คืออะไร โอเค อย่างแรกเนี่ยเรามาเริ่มทวนกันก่อนเรื่องอะตอม นะ ภายในอะตอมเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยก็จะมีชั้นรอบๆถูกไหม ชั้นรอบๆมีอะไร มีอิเล็กตรอน อ่า เป็นอิเล็กตรอนอย่างนี้ แล้วด้านในตรงนี้จะมีประกอบด้วยอะไรบ้าง โปรตอนที่เป็นประจุบวก แล้วก็นิวตรอนถูกไหมที่เป็นกลาง หลังจากที่เรารู้โปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูว่าสิ่งนี้ทั้งหมดเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะ สิ่งนี้ทั้งหมดเลย เราเดี๋ยวพี่ให้ตัวนี้เป็นตัว A แล้วกันแทนตัว H นะครับ แล้วก็ ตัวเลขเนี่ยเป็นตัว B กับ C เลขด้านบน ตัว B เราจะเรียกมันว่าเลขมวล ในขณะที่ C เนี่ยเราจะเรียกว่าเลขอะตอม ตัว A เนี่ยจะหมายถึงว่าธาตุธาตุนั้นเนี่ยมันคือชื่อธาตุว่าอะไร ชื่อของธาตุ นะครับ โดยที่จำนวนของเลขอะตอมแล้วก็เลขมวลเนี่ย มันสามารถคำนวณได้นะ ซึ่งไอ้เลขมวลกับเลขอะตอมเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาเก่งมากเลยนะเขาสามารถแบบเขียนออกมา เพื่อสามารถบอกได้ว่า ภายในอะตอม A เนี่ย มีโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอนอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ เท่า ไหร่ โดยการ ใช้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใช้ประจุอีกอย่างหนึ่งอ่ะ พี่เขียนไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยบอกอีกที โอเค เรามาอยู่ที่หน้าต่อไป หน้าต่อไปเนี่ย พี่ก็จะมาแกะให้ดูว่า เลขมวลกับเลขอะตอมเนี่ย มันจะกลายเป็น P เป็น N หรือว่าเป็น E ได้ยังไง ซึ่งหมายถึงว่าโปรตอน อิเล็กตรอน แล้วก็นิวตรอนนะครับ อ่า มาเริ่มที่ไฮโดรเจนหนึ่ง สัญลักษณ์ตัว H เนี่ย หมายถึงว่าไฮโดรเจน อ่า ถ้าน้องมาดูในตารางธาตุเพิ่มเติมเนี่ย สมมติว่าเป็น เอ็ม จี ที่เป็นสัญลักษณ์แทนแทนตัว H เนี่ย แทน H แสดงว่าธาตุที่เรากำลังพูดถึงคือ แมกนีเซียม นะครับ แล้ว เลขหนึ่ง หนึ่งด้านบนกับหนึ่งด้านล่างคืออะไร อ่าหนึ่งด้านล่างเนี่ยคือเลข อะตอมอ่าเหมือนที่พูดไปในสไลด์เมื่อกี้ แล้วก็อันนี้คือเลข มวล เลขอะตอมเนี่ย จะมีค่าเท่ากับจำนวนของ โปรตอนนะครับ ในขณะที่ ในนี้เลขมวลเนี่ย จะหมายถึงจำนวนโปรตอน บวกจำนวน นิวตรอน อ่า แสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าสมมติพี่เอาเลขมวล ลบเลขอะตอม จะได้เท่ากับจำนวนอะไรจำนวนอะไร จำนวนนิวตรอนนั่นเอง อ่าประมาณนี้ น้องๆบางคนก็อาจจะเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าฮะ เนี่ยมีจำนวนโปรตอนละจำนวนนิวตรอนละอ้าวแล้วอิเล็กตรอนน่ะหายไปไหน อ่าพี่ก็จะบอกให้ว่า ใน เคส ปกติเนี่ย จำนวน อิเล็กตรอน จะเท่ากับจำนวน โปรตอน นะครับอ่าตัว E ลบ แล้วก็เป็น P บวก อ่า เพราะอะไรเพราะว่าบวกจำนวนของประจุบวกเนี่ยต้องเท่ากับจำนวนของประจุลบเพื่อให้เกิด อะตอมที่เป็นกลาง นะครับ อ่า เหมือนที่ใครเคยบอกเหมือนที่ทอมสันเคยบอกนะ ที่เป็นอิเล็กตรอนนี้แล้วก็มีจำนวนประจุบวกกับประจุลบที่เท่ากันนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีนี้เราก็มาลองดูถ้าสมมติเป็นตัวนี้ใช่ไหม อ่าเริ่มที่เลขอะตอมก่อนเลขอะตอม มีเท่าไหร่ มีหนึ่งเลขมวล หนึ่งแสดงว่าโปรตอนเท่าเท่าไหร่โปรตอนเท่ากับหนึ่งตัว นิวตรอน หนึ่งลบหนึ่งเท่ากับศูนย์อิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนเท่ากับหนึ่งนั่นเองอ่า ใครถูกไหมใครถูกไหมอ่าน้องสามารถ pause เพื่อทำข้อนี้กับข้อนี้ได้ก่อน ถ้าสมมติ อยากฟังเฉลยเลยก็ได้มา แต่ถ้าใครอยากลองทำก่อนเนี่ยก็ลอง pause ไว้ก่อนแล้วก็ลองทำดูแล้วมาดูว่าถูกไหม อ่า ก็ ดูอันนี้เร็วๆเลยอ่าดูเลขล่างถูกไหมเลขอะตอมนะอย่าจำสลับกันนะเลขมวลอยู่ด้านบนเลขอะตอมอยู่ด้านล่าง แสดงว่าอะไร แสดงว่าตัวนี้ p เท่ากับหนึ่ง อันนี้ p เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ n เท่ากับสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเอง อันนี้ n เท่ากับสามลบหนึ่งเท่ากับสอง อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่งนั่นเองอ่า ถูกไหมถูกไหมใครทำถูกบ้าง ถ้าถูกต้องเนี่ยให้ไปเลยหนึ่งปรบมือ นะครับอ่า ซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องอาจจะพอเข้าใจละว่าเลขมวลกับเลขอะตอมเนี่ยมันหมายความว่าอะไร แต่ว่าน้องอาจจะงงอยู่อ้าว แล้วคำว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์ล่ะมันคือตรงไหน สัญลักษณ์สัญลักษณ์นิวเคลียร์คือทั้งหมดนี้ถ้าสมมติน้องเขียน เ, เป็นธาตุธาตุหนึ่งแล้วก็มีเลขสมมติเป็นเลขแปดด้านล่างเป็นเลขสี่แล้วกัน อย่างนี้ทั้งหมดนี้จะเรียกว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ อ่านี่อย่างนี้ พี่อยากให้น้องสังเกตนิดหนึ่งว่า มีอะไรที่เหมือนกัน ในตัว H สามตัวนี้ คือพี่บอกว่า มันเป็น H หมดเลยถูกไหมและ H หมายถึงอะตอมว่าเป็นอะตอมของไฮโดรเจนแสดงว่า ไอ้สามตัวเนี้ย เป็นไฮโดรเจนหมดเลย แต่ทำไมถึงมีเลขที่ไม่เหมือนกันด้านบน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลา ใครคิดออกไหมใครคิดออกไหม เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะบอกว่ามันเป็นอะตอมเดียวกันไหมเนี่ยเราจะดูที่โปรตอนครับน้องอ่าถ้าน้องดูเนี่ยถ้าน้องเห็น ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งชื่อเรียกของมันเนี่ยความจริงมันไม่เหมือนกันแต่ว่ามีอะไรที่เหมือนกัน จำนวนโปรตอนนั่นเอง จำนวนโปรตอนเหมือน จำนวนโปรตอนเหมือน นั่นทำให้ เราเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นธาตุชนิดเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าอะไร อะตอม ที่มี โปรตอน เท่ากัน เท่ากับอะตอม ชนิดเดียวกัน นั่นเอง อ่า ก็คือสมมุติว่าธาตุ A มีมีโปรตอนอยู่สี่แล้วตัวนี้เป็น เลขมวลเป็นเก้าธาตุ B มีเลขอะตอม เป็นสี่เหมือนกันแล้วเลขมวลเป็น เจ็ดอย่างนี้ เราสามารถบอกได้เลยว่า A กับ B เนี่ย เป็น อะตอมชนิดเดียวกัน นั่นเอง โดยที่อ้าวน้องก็อาจจะบอกอีกว่า อิเล็กตรอนกับโปรตอนมันก็เหมือนกันไม่ใช่หรอถ้าอย่างนั้นผมบอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมีจำนวนเท่ากันแล้วจะทำให้อะตอมสองชนิดนั้นเป็นอะตอมชนิดเดียวกันมันจะถูกไหม คิดว่าถูกไหมเอ่ยมีถูกกับผิด คำตอบก็คือ ผิดนั่นเองนะจ๊ะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าพี่กำลังจะบอกเรื่องประจุนั่นเองอ่า ถ้าสมมติพี่เขียนคำว่า A ซึ่งหมายถึงธาตุ A นะ มีอืมเอาเลขอะไรดีสามแล้วกันอ่ะสามแล้วก็เลขมวลเป็นเจ็ด แต่ครั้งนี้มีความพิเศษเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง พี่ใส่ บวกเข้าไปด้วย อ่าแล้วพี่ให้อีกตัวหนึ่ง B C แล้วก็แปดลบ C สาม หก สองลบอ่าอย่างนี้ เรามาลองดูกันว่าน้องจะสามารถตอบคำถาม ให้ถูกหรือไม่ว่า แต่ละตัวเนี่ยมีโปรตอนอิเล็กตรอนแล้วก็นิวตรอนเท่าไหร่อ่า ถ้าคนไหนอยาก challenge เนี่ยก็ลองดู ว่าจะถูกไหม ก่อนที่พี่จะเฉลยนะแต่ถ้าสมมติใคร อยากรู้เลยแบบรวดเร็วทันใจมาพี่ก็จะ บอกให้ดู โอเคเรามาเริ่มกันก่อนที่อย่างแรกง่ายๆดูรู้ดูปุ๊บรู้ปั๊บอ่าตัวนี้ คืออะไร สามถูกไหมโปรตอนเท่ากับสาม อันนี้โปรตอนเท่ากับสี่ตัวนี้โปรตอนเท่ากับสาม นิวตรอนคืออะไรนิวตรอนคืออะไร เจ็ดลบสามใช่ไหมเท่ากับอะไรสี่ตัวนี้ อ่ะลบในใจสี่นี้สามอ่า ซึ่งอ่าก่อนที่จะไปบอกอิเล็กตรอนเนี่ย ตัวนี้คืออะไรตามที่ทวนไปเมื่อกี้โปรตอนเท่ากันโปรตอนเท่ากันเป็นธาตุเดียวกันนั่นเองแสดงว่าอะไร สิ่งนี้อาจจะแอบแอบดูได้ว่า A กับ C เนี่ยเป็นธาตุอะตอมชนิดเดียวกัน นั่นเองนะครับ โอเค แล้ว ได้เวลาของอิเล็กตรอนละอิเล็กตรอนตัวสำคัญ โอเค เรามาดูที่อิเล็กตรอนนะครับว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเป็นยังไง อิเล็กตรอนเนี่ย ตอนแรกถ้าสมมติเราคิดแบบตามปกติเนี่ย แสดงว่ามันคืออะไรแสดงว่าเป็นสามถูกไหมเพราะว่ามันต้องเท่ากับโปรตอนสี่เท่ากับสาม คิดว่าถูกไหมน้องคิดว่าถูกไหม ไม่ถูกนะเพราะอะไรถ้าสมมติมันถูกเนี่ยพี่จะใส่บวกลบสองลบมาทำไมใช่ไหม สิ่งที่พี่กำลังจะพูดคือ โปรตอนเนี่ยมันไม่สามารถเอาออกจาก อะตอมได้ สมมติว่าเป็นอะตอม A อะตอม A นะก็จะมีโปรตอนอยู่ในเนี้ยสามตัว เอาออกไม่ได้ แต่อิเล็กตรอนเนี่ยมันอยู่ด้านนอก มันเอาออกได้ อิเล็กตรอนเอาออกได้ นะครับ ซึ่งสิ่งนี้หมายความว่าอะไร สิ่งนี้สิ่งนี้หมายความว่า จำนวนอิเล็กตรอน มันจะสามารถส่งผลต่อค่าของประจุที่มันจะโชว์ขึ้นมาของ อะตอมนั้นๆได้อ่าพูดแล้วอาจจะงง สิ่งนี้ที่มันเขียนคำว่าบวกเนี่ยคืออะไร สิ่งนี้ที่เขียนคำว่าบวกเนี่ยก็คือสมมุติว่า พี่มี ตัวฝั่งนี้เป็นโปรตอนนะ ฝั่งนี้เป็นอิเล็กตรอน มี อยู่เท่านี้ ใช่ไหมอ่า อันนี้คืออนุภาคของมันนะ อนุภาคของโปรตอนกับอิเล็กตรอน ถ้าสมมติมันมีจำนวนเท่ากันเนี่ย ก็คือ เป็นกลางนะครับ เป็นกลาง แต่ถ้าสมมติมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นล่ะ อ่า จำนวนอิเล็กตรอนกับจำนวนโปรตอนไม่เท่ากัน มันจะเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าถ้าสมมติเราดูแค่ตรงนี้ ดูแค่ก้อนตรงนี้นะ แสดงว่าอะไร ตรงนี้เป็นกลางถูกไหม แต่มันมี เจ้าก้อนโปรตอนเหลือออกมาหนึ่งอัน ซึ่งมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า ไอ้ทั้งหมดเนี้ยพอรวมกันอ่ะ มันจะขึ้นเป็นประจุบวกน้อง ก็คือมีประจุบวกเนี่ยหมายความว่ามีโปรตอน มากกว่า อิเล็กตรอน แน่นอน มันมันมากกว่าแน่นอน แต่ว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ มากกว่า อยู่ เท่าใด นะ ถ้าสมมติมันขึ้นคำว่า สองบวกขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะ มันต้องเขียนมันต้องเขียนไว้มุมบนขวาของ อะตอมเสมอนะครับ ในในสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนี่ยมันจะต้องเขียนไว้ตรงนี้นะ ถ้าสมมติมันขึ้นสองบวกเนี่ยแสดงว่าโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอนอยู่ สองตัว นะครับ อันนี้อันนี้ขึ้นบวกเดียวหนึ่งบวกถูกไหมแต่ว่าปกติเขาจะไม่เขียนเลขหนึ่ง เขียนย่อเป็นบวกเดียวนะครับ ในทำนองเดียวกัน ถ้า P กับอิเล็กตรอน เป็นงี้ แสดงว่าอะไร เมื่อกี้มีบวกไปแล้ว ก็ต้องเป็นลบ ลบอะไร ลบหนึ่งอ่า อันนี้คือลบหนึ่ง ที่เขียนย่อนะครับ กลายเป็นลบอย่างนี้ ก็คืออย่างนี้นั่นเอง แสดงว่าอะไร ถ้าสมมติพี่บอกอย่างนั้นไปละ ตามแนวคิด อันนี้ทั้งหมดที่พี่สอนไปเมื่อกี้ น้องก็สามารถบอกได้ว่าโปรตอนกับอิเล็กตรอนความจริงตรงนี้เนี่ย มันไม่เท่ากันนะครับ ถ้าโปรตอนมากกว่า มันจะขึ้น บวกถูกไหม แสดงว่า อันเนี้ยโปรตอนต้องมากกว่าอิเล็กตรอน แล้วมากกว่าอยู่เท่าไหร่ มากกว่าอยู่หนึ่งแสดงว่าสิ่งนี้ต้องลบ ลบหนึ่งออกไปได้ออกมาเป็นสองนั่นเอง อ่าถ้าสมมติอันนี้เป็น ลบถูกไหมแสดงว่าอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนอยู่ ลบหนึ่ง แสดงว่าอิเล็กตรอนต้องมี ห้านั่นเอง แล้วอันนี้ เป็นสองลบแสดงว่ามีอิเล็กตรอนมากกว่าอยู่สองตัว สองตัวก็บวกเข้าไปสองตัว เท่ากับห้านั่นเองอ่า พอจะ get ไหมพอจะ get ไหมถ้ายังไม่ get เนี่ยอาจจะกลับไปดูซ้ำหรือว่าอะไรประมาณนั้นแต่ ถ้าสมมติพอ get แล้วเนี่ยเราก็จะไปกันต่อนะก็คืออ่ะทวนกันง่ายง่ายๆก็คืออิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนอยู่ หนึ่งตัว ก็เลยโชว์ความเป็นลบออกมาเพราะว่าอิเล็กตรอนเป็นลบถ้าสมมติตัวนี้ มากกว่าอยู่สองตัวก็จะโชว์ความเป็นสองลบนี้ออกมา แล้วก็ถ้า P หรือว่าโปรตอนเนี่ยมากกว่าอิเล็กตรอนอยู่ หนึ่งตัวก็จะแสดงความเป็นบวกออกมาเพราะว่ามีความเป็นบวกมากกว่า ซึ่งหมายถึงโปรตอนมากกว่านั่นเอง ถ้าน้องๆอยากจำเป็นสูตรลัดเนี่ยน้องก็สามารถ เอ่อเอาไป คิดแบบง่ายๆได้ว่าถ้าสมมติตรงนี้เป็นบวกเนี่ย ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นลบก็คือสลับเครื่องหมายกัน ในขณะที่ถ้าตัวนี้เป็นลบตัวนี้ก็ให้เปลี่ยนเป็นบวก อ่าอ่าสมมติว่านี้เป็นสองลบก็เปลี่ยนเป็นสองบวกตรงนี้บวกเข้าไปที่อิเล็กตรอนเพราะว่าโปรตอนมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับโปรตอน เปลี่ยน ไม่ได้ นะอ่าก็คือก็สามารถสลับเครื่องหมายได้แต่ถ้าสมมติน้องเนี่ยยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องสลับเครื่องหมายไหมหรือมันไม่ต้องสลับเครื่องหมายก็ใช้แนวคิดอันนี้ได้อ่าเป็นแนวคิด ที่ก็คิดได้ ไม่ได้เสียเวลามากนะ ก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ย เราได้เรียนอะไรไปบ้างเราได้เรียนเรื่องเลขมวลเลขอะตอมการเปลี่ยนเลขมวลแล้วก็เลขอะตอมให้มันกลายเป็นจำนวนโปรตอนอิเล็กตรอนแล้วก็นิวตรอนแล้วก็ได้เรียนเรื่องการเขียนประจุเข้าไปในสัญลักษณ์นิวเคลียร์ด้วยเพื่อบอกความเป็นบวกความเป็นลบแล้วก็จำนวนของโปรตอนกับอิเล็กตรอนที่มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากันของมันนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็คงมีเพียงประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆแล้วก็คลิปต่อไปของ K-VISdom จะเป็นอะไรก็รอติดตามชมได้ในช่องคลิปอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก K-VISdom ไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆจาก K-VISdom นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย